ประวัติและปฏิปทา พระครูภาวนาทัศนวิสุทธิ หรือ หลวงปู่แว่น ธนปาโล วัดถ้ำสบาย ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง หลวงปู่แว่น ธนปาโล นามเดิมท่านชื่อแว่น ทุมกิจจะ เป็นบุตรของนายวันดีและนางคำไพ ทุมกิจจะ ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตรงกับแรมสี่ค่ำ เดือนสี่ ปีจอ ณ บ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านบรรพชาเมื่ออายุ สิบแปด ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ วัดศรีรัตนาราม บ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีพระอาจารย์ศรีทองเป็นพระอุปัชฌาย์ ครั้งได้พบกับหลวงปู่สิมพุทธาจาโร เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องใกล้ชิดท่าน ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงสนใจการปฏิบัติสมาธิภาวนาทางสายพระธุดงค์กรรมฐาน อุปสมบทสายธรรมยุตเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ณ วัดศรีเทพประดิษฐาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม โดยมีพระเทพสิทธาจารย์ หรือหลวงปู่จันทร์เขมิโย เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระสารพานมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ เคยรับการศึกษาอบรมธรรมกับท่านพ่อลีธรรมทโล ณ วัดป่าคลองกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ก่อนที่จะเข้ามาเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสุทธาวาส บ้านคำสะอาด ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร อยู่หกปี แล้วจึงได้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระสบาย ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง จนกระทั่งได้มรณภาพลง สมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูภาวนาทัศนวิสุทธิ การมรณภาพ วันอังคารที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิริอายุรวม แปดสิบแปด ปี แปด เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน พรรษา หกสิบแปด อาจาริยธรรม ในพรรษาที่ สิบสอง ของหลวงปู่แว่น ธนปาโลนั้น พระอาจารย์เก่ง อธิบุตตโก ได้ชวนหลวงปู่ไปกราบนมัสการ ศพท่านพระอาจารย์เสา กันตสีลเถระ ที่วัดบุรพาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่แว่นได้มีโอกาสกราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ซึ่งท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาอยู่แล้ว เมื่อได้กราบไหว้องค์จริงและเห็นจริยวัตรอันงดงาม ก็ยิ่งเพิ่มความเลื่อมใสศรัทธาอย่างสุดจิตสุดใจ จึงได้กราบภาวนาขอถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนั้น หลวงปู่ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพระอาจารย์มั่น ด้วยการที่ท่านรินน้ำร้อนแล้วยื่นให้หลวงปู่ฉัน โดยใช้ถ้วยของท่านพระอาจารย์มั่นนั่นเอง ด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ หลวงปู่รู้สึกว่าเป็นการไม่สมควรที่จะใช้ถ้วยน้ำร้อนใบเดียวกันกับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงลังเลอิดออด ถือถ้วยน้ำร้อนไว้เฉยๆ พร้อมทั้งมองหาถ้วยใบอื่นมาเปลี่ยน ท่านพระอาจารย์มั่นเห็นอาการลังเลของศิษย์จึงกล่าวกำชับให้ฉันอีก และให้ฉันให้หมด หลวงปู่จึงจำเป็นต้องฉัน เพราะไม่อยากขัดความเมตตาจากครูบาอาจารย์ ต่อจากนั้นท่านพระอาจารย์มั่นจึงเทศเชิงเปรียบเทียบให้หลวงปู่แว่นฟังว่า มีชายคนหนึ่งชำนาญในการตกเบ็ด เอากบน้อยไปเกี่ยวเบ็ดเป็นเหยื่อตกปลา เมื่อหย่อนเบ็ดลงในน้ำ กบก็ตีน้ำอยู่ไปมา ปลาเห็นเข้าก็ฮุบกบเป็นอาหาร ยังคงเหลือหนังกบติดอยู่กับเบ็ด ชายคนนั้นจึงนำเอาสิ่งที่เห็นไปเป็นอุบายเจริญภาวนาจนเห็นร่างกายตนเองชัดเจน ท่านพระอาจารย์มั่นย้ำต่อไปว่า การดูตัวเองจนเห็นชัด ดีกว่าไปพิจารณาคนอื่น เห็นคนอื่นมีแต่หน้าตำหนิทั้งหมด สู้ดูตัวเองไม่ได้เนาะ พอท่านพระอาจารย์มั่นเทศเสร็จ ท่านก็ลุกขึ้น เดินลงจากกุฏิไปท่าน้ำเพื่อลงเรือข้ามฟาก หลวงปู่เดินตามไปพร้อมกับกำหนดดูอิริยาบถท่านพระอาจารย์มั่นไปด้วย และคิดในใจว่า ท่านพระอาจารย์มั่นช่างมีจิตใจที่มั่นคงสมชื่อจริงๆ เมื่อไปถึงท่าน้ำท่านพูดว่า ท่านลงเรือลำนี้ ผมจะลงเรือนั้น คือชี้ให้ลงเรือคนละลำกัน หลวงปู่ยืนนิ่งอยู่ เพราะตั้งใจจะลงเรือลำเดียวกันกับท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งท่านได้พูดย้ำคำพูดเดิมอีกถึงสองครั้ง หลวงปู่จึงลงเรือคนละลำกับท่านพระอาจารย์มั่น พระเณรที่ติดตามมาต่างก็ลงเรือจนเต็มทั้งสองลำ แล้วข้ามฟากไป จากอุบายธรรมที่ท่านพระอาจารย์มั่นเทศสอนหลวงปู่นั้น แสดงว่าท่านกำหนดรู้ถึงการปฏิบัติภาวนาของหลวงปู่เมื่อครั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี คือหลวงปู่ได้พิจารณาซากศพก่อนเผา เกิดนิมิตศพโยมเป็นร่างกายของหลวงปู่ขึ้นมาแทน จนปรากฏเห็นไตรลักษณ์ชัดเจน ซึ่งท่านพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีก จนรู้สึกความจริงในอัตภาพร่างกายคนเราได้ หลวงปู่จึงได้นำไปเป็นอุบายในการกำหนดพิจารณาธาตุขันธ์ร่างกายเป็นอารมณ์ตามจริงของหลวงปู่เอง การนำอุบายจากท่านพระอาจารย์มั่นไปกำหนดการภาวนา นับว่าเป็นประโยชน์มหาศาลแก่หลวงปู่ โดยถือเป็นทางดำเนินที่เข้ามรรคผลได้อย่างดียิ่ง การปฏิบัติภาวนาของหลวงปู่ในระยะต่อมา ได้รุดหน้าอย่างรวดเร็ว กำลังสติ กำลังปัญญา มีความแจ่มใสมากขึ้นโดยลำดับ จนสามารถเอาตัวรอดได้ สมความตั้งใจของท่านที่มุ่งปฏิบัติชอบตามครูบาอาจารย์ เจริญรอยตามเยี่ยงพระอริยสาวกทั้งหลาย ในงานศพท่านพระอาจารย์เสา มีหลายสิ่งที่หลวงปู่รู้สึกประทับใจในวิธีการของท่านพระอาจารย์มั่น และนำมาเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังบ่อยๆ มีอยู่คืนหนึ่ง พวกชาวบ้านได้พากันหาบเสื่อไปจนถึงกุฏิที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ ท่านพระอาจารย์มั่นถามว่าจะเอาไปทำอะไร ชาวบ้านตอบว่าจะเอาไปปูนั่งเพื่อฝึกหัดร้องสรพัญญะ เพื่อจะได้ไปร้องแข่งในงานศพท่านพระอาจารย์เสา ท่านพระอาจารย์มั่นได้เรียกประชุมสงฆ์ เมื่อคณะสงฆ์มาพร้อมจึงพูดขึ้นว่า สรพัญญะนี้ ท่านพระอาจารย์ใหญ่เสาท่านไม่ได้สอน ผมก็ไม่ได้สอน ใครเป็นผู้สอนหือ ความจริงท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็รู้ว่าใครเป็นคนสอน แต่ท่านไม่ออกชื่อ ทั้งๆที่ผู้สอนก็นั่งอยู่ใกล้ๆ คงจะหมายถึงหลวงปู่แว่นเองก็ได้ เพราะท่านเคยเป็นครูสอนสรพัญญะในพรรษาที่หก เมื่อครั้งไปพำนับจำพรรษาที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่คืนนั้นไม่มีใครกล้าฝึกร้องสรพัญญะอีกเลย แต่เอาเวลาส่วนใหญ่ไปปฏิบัติสมาธิภาวนา ต่างคนต่างปฏิบัติดูจิตดูใจของตนเอง เกี่ยวกับข้อปฏิบัติของท่านพระอาจารย์มั่นอีกเรื่องหนึ่งในงานศพท่านพระอาจารย์เสา คือเขานิมนต์ท่านพระอาจารย์มั่น ไปชักบังสกุลศพท่านพระอาจารย์เสา ท่านพระอาจารย์มั่นเดินไปที่ศพท่านพระอาจารย์เสากราบลง แล้วเดินกลับไม่ยอมชักบังสกุล เมื่อพรรษาที่สิบสามแล้ว หลวงปู่ออกเดินทางจากวัดโนนวิเวก ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ธุดงค์ไปยังจังหวัดสกลนครบ้านเกิด แล้วเข้ากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น พอท่านเห็นก็ถามขึ้นว่า ท่านแว่น ท่านภาวนาอย่างไร หลวงปู่กราบนมัสการว่า กระผมพิจารณาดูกาย จนกระทั่งจิตพลิกเห็นความสว่างไสว แล้วเข้าสู่ตัวรู้นั้น ท่านพระอาจารย์มั่นจึงให้อธิบายอีกครั้งว่า การที่ท่านแว่นพิจารณากาย จนจิตพลิกไปสู่ความรู้ แล้วก็เข้าไปอยู่ในความรู้นั้น จะเป็นการทำให้ท่านติดอยู่ในความสุขอยู่อย่างนั้น ครั้งออกจากความรู้ เข้ามาอยู่ในกาย มันก็ทุกข์ทุกข์สุขสุขอยู่อย่างนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด หลวงปู่กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นว่า หลวงปู่ทำอย่างไรจึงจะได้คุณงามความดี ท่านพระอาจารย์มั่นตอบว่า แต่ก่อนผมยังเดือดร้อนอยู่ ภาวนาปักจิตลงในกายทั้งวันทั้งคืนไม่ถอน มันจึงระเบิดออกให้เห็น ตั้งแต่นั้นความรู้เกิดขึ้นไม่รู้จักหมด หลังจากได้รับอุบายธรรมจากท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนั้นแล้ว หลวงปู่รู้สึกอิ่มเอิบในความเมตตาจากท่านพระอาจารย์มั่นเป็นอย่างมาก มีกำลังใจในการค้นหาสัจธรรมด้วยใจเด็ดเดี่ยวยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็ปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดเพื่อรับการฝึกฝนอบรมจากท่านพระอาจารย์มั่นให้มากขึ้น จึงกราบเรียนท่านพระอาจารย์มั่นว่ากระผมขอนิสัย หมายความว่าขออยู่รับใช้ใกล้ชิดเพื่อให้ครูบาอาจารย์ช่วยแนะนำอบรมบ่มนิสัยให้ ท่านพระอาจารย์มั่นตอบว่าท่านแว่นพรรษาสิบสามก็พ้นนิสัยแล้ว หลวงปู่จึงกราบเรียนถวาย พรรษาตามพระวินัยผมก็รู้จัก แต่ผมไม่ต้องการ ผมต้องการนิสัยของท่านพระอาจารย์มั่นที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ต้องกลับมาเกิด แก่ เจ็บ ตาย อยู่ในโลกนี้อีก ท่านพระอาจารย์มั่นจึงให้นิสัย แล้วหลวงปู่ก็เร่งความเพียรมากขึ้น เมื่อมีสิ่งใดติดขัด ก็เข้าเรียนถามท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น เพื่อแก้ไขข้อขัดข้องข้อนั้นๆ การปฏิบัติบังเกิดผลดี จิตปลอดโปร่ง มีกำลังสมาธิเพิ่มขึ้น ล่วงมาจนใกล้จะเข้าพรรษา หลวงปู่จึงกราบลาท่านพระอาจารย์มั่น เดินทางประจำพรรษาที่อำเภอพรรณานิคม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงปู่ได้รับข่าวการมรณภาพของท่านพระอาจารย์มั่น หลวงปู่คิดจะเดินทางไปเคารพศพของท่านพระอาจารย์มั่น ที่จังหวัดสกลนคร บังเอิญหลวงปู่สิมได้แวะมาเยี่ยมหลวงปู่ในช่วงนั้น ได้กล่าวทัดทานไว้ โดยให้ข้อคิดว่าท่านพระอาจารย์มั่นของเรา ท่านไม่ได้ปรารถนาให้เดินทางไปเคารพศพท่าน แต่ท่านพระอาจารย์มั่นประสงค์ให้ลูกศิษย์ลูกหา ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติ รักษาจิตให้มั่นคง หลวงปู่แว่นจึงไม่ได้เดินทางไปยังวัดป่าสุทธาวาส แต่มุ่งมั่นในการปฏิบัติภาวนาเพื่อค้นหาสัจธรรมให้ยิ่งยวดขึ้นไป ตามแนวทางที่ได้รับการอบรมธรรมมาจากท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ หลวงปู่แว่นธนปาโล แห่งวัดถ้ำพระสบาย ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือของผู้ปฏิบัติธรรมในปัจจุบัน ท่านเป็นศิษย์อาวุโสองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อาจารย์ปฐม นิตมานนท์ ได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่แว่นหลายครั้ง ทั้งที่กรุงเทพและที่วัดถ้ำพระสบาย แทบทุกครั้งท่านจะทักข้าพเจ้าเสมอว่า เมื่อไหร่จะบวช ใจจริงข้าพเจ้าก็ปรารถนาที่จะบวช และมอบกายถวายชีวิต เพื่อตามรอยองค์พระศาสดา แต่ก็ยังหาโอกาสนั้นไม่ได้ เพราะหลงโลกมาเป็นเวลานาน การจะถอดจะถอนจากโลกที่เราสร้างไม่ใช่ทำได้ง่าย จึงกราบเรียนหลวงปู่ไปว่า ผมอยากจะบวช แต่ยังมีเมียมีลูกจะต้องดูแล หลวงปู่ตอบว่า เอาเมียมาบวชด้วย ผมก็ตอบว่า ทำไม่ได้ครับ ลูกยังเรียนหนังสืออยู่ หลวงปู่ก็ลุกว่า เอาลูกมาบวชเณรด้วยก็ได้ ข้าพเจ้าก็จนแต้ม ได้แต่หัวเราะแก้เก้อไป ข้าพเจ้าถูกลุกด้วยคำถามข้างต้นอยู่เสมอ ซึ่งแสดงว่าในน้ำจิตน้ำใจของหลวงปู่ ท่านมีศรัทธายิ่งต่อการบวชเป็นพระภิกษุ ท่านปฏิบัติตามพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัด ระมัดระวังทุกอิริยาบถ ผู้มีโอกาสได้กราบไหว้และใกล้ชิดหลวงปู่ ย่อมรู้ว่าท่านเป็นพระดีองค์หนึ่งในปัจจุบัน พระดีจะมีพลังดึงดูดให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าหา เข้าใกล้ ด้วยความซาบซึ้งใจ กราบแล้วก็ยังไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ คุณดำรงภูระยา นักเขียนธรรมแห่งนิตยสารโลกทิพย์ได้เขียนถึงหลวงปู่แว่นว่า หลายครั้งแล้วที่ผู้เขียนเดินทางไปกราบพระดีที่ควรกราบไหว้แห่งจังหวัดลำปาง เมื่อไปพบท่านเป็นครั้งแรก แม้ท่านจะเป็นพระที่พูดน้อย ชนิดที่ถามคำแล้วก็ตอบคำ แต่ทว่าในส่วนลึกของจิตใจนั้น เกิดความศรัทธาในปฏิปทาของท่านเป็นอย่างมาก ตลอดเวลาในการนั่งสนทนากับท่าน ท่านจะนั่งตัวตรงนิ่งด้วยอาการสำรวม อย่าหาที่ติไม่ได้เลย ไม่ว่าญาติโยมนั้นจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตาม กิริยาจะสำรวมอย่างนี้ตลอด อีกตอนหนึ่งผู้เขียนคนเดียวกัน ก็สรุปถึงคุณลักษณะของหลวงปู่แว่นโดยรวมว่า จึงจะเห็นได้ว่าท่านพระอาจารย์แว่น ธนปาโลมีกายบริสุทธิ์ วาจาบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ท่านเป็นพระอริยเจ้าที่มีกาย วาจา ใจบริสุทธิ์ องค์หนึ่งในยุคปัจจุบัน ในยุคที่พระดีค่อนข้างที่จะหายากอย่างยิ่ง หลวงปู่แว่นใช้ชีวิตเป็นพระภิกษุยาวนานต่อเนื่องกันถึง หกสิบแปด ปี ท่านผ่านการธุดงค์มาอย่างโชคโชน และน่าจะยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติอย่างไม่น่าเคลือบแคลงสงสัยใดๆเลย ท่านเป็นพระที่เรากราบไหว้ได้ด้วยความสนิทใจไม่สงสัยเคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้น ในชีวิตวัยเยาว์เด็กชายแว่นมักจะตามมารดาไปยังที่ต่างๆเสมอ เรียกว่าติดแม่อย่างมาก จากการติดแม่นี้เองทำให้หลวงปู่ได้นิสัยใฝ่ธรรมมาตั้งแต่เล็กๆ โดยเฉพาะวันโกนวันพระ เด็กชายแว่นจะมีโอกาสไปวัด คุ้นเคยกับวัด คุ้นเคยกับพระสงฆ์องค์เจ้ามาตั้งแต่เยาว์วัย ท่านจึงมีศรัทธาต่อการออกบวช พอได้รับการโน้มน้าวจิตใจ ก็คิดอยากจะบวชตามพระเณรที่ท่านได้เคยเห็นมา สมัยหลวงปู่เข้าสู่วัยรุ่น ท่านเคยล้อเลียนให้โยมมารดา ตกอกตกใจเหมือนกัน หลวงปู่เล่าว่า วันหนึ่งโยมมารดากลับจากไปฟังเทศน์กรรมฐานจากวัด ก็เอาคำพระมาสอนลูกว่า ตัวตนไม่ใช่ของตน หลวงปู่กำลังถือมีดโต้อยู่พอดี นึกสนุกคว้ามีดโต้จะฟันลงที่โยมมารดา เพื่อจะลองคำพูดที่ว่าตัวตนไม่ใช่ของเรา โยมมารดาตกใจนึกว่าจะฟันจริงๆ ร้องลั่นว่า อย่า มึงอย่ามาฟันกู ทุกคนที่อยู่ณที่นั่นต่างหัวเราะขบขันกันที่เห็นหลวงปู่ล้อโยมมารดาคราวนั้น หลวงปู่ได้พูดถึงเรื่องนี้ภายหลังว่า พอมาบวชแล้วถึงได้รู้จักคำสอนในตัวเรา กว่าจะอ่านจิตใจออก พร้อมทั้งลากเสียงสูงตามเอกลักษณ์ของหลวงปู่ว่า พุทโธ มันไม่ใช่ของง่ายเลย หมายความว่าการที่เราจะเข้าใจเรื่องตัวเราของเราไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในหนังสือที่ระลึกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จผูกพระสีมา วัดถ้ำพระสบาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้บันทึกในเชิงเปรียบเทียบไว้ว่า ในครั้งพุทธกาลพระอานนท์เป็นพุทธอนุชา ผู้เป็นสหายชาติเกื้อกูลพระพุทธองค์ ในกึ่งพุทธกาลนี้ พุทธสาวกผู้สัมมาปฏิบัติ เช่นหลวงปู่สิม พุทธาจาโร ก็มีหลวงปู่แว่น ธนปาโล ผู้มีศักดิ์เป็นน้องชายคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน หลวงปู่สิมเป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่เป็นที่เคารพรักและศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน ผู้ปฏิบัติธรรม แห่งวัดถ้ำผาป่อง ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิริรวมอายุได้ แปดสิบสอง ปี เก้า เดือน สิบเก้า วัน อายุพรรษา หกสิบสาม พรรษา หลวงปู่สิมกับหลวงปู่แว่น เป็นญาติใกล้ชิดกันในตระกูล โยมบิดาของหลวงปู่สิมเป็นพี่ชายแท้ๆของโยมมารดาของหลวงปู่แว่น จึงถือว่าหลวงปู่สิมเป็นญาติผู้พี่ และหลวงปู่แว่นเป็นญาติผู้น้อง ที่สำคัญก็คือท่านทั้งสองมีอายุไล่เลี่ยกัน สนิทสนมกันตั้งแต่เด็ก และอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอด หลวงปู่แว่นเล่าให้ฟังว่าสมัยยังหนุ่ม หลวงปู่ทั้งสองมักเที่ยวในหมู่บ้านต่างๆด้วยกันตามประสาคนหนุ่ม ก่อนบวช หลวงปู่สิมนั้นเป็นหมอลำ ส่วนหลวงปู่แว่นนั้นเป็นหมอแคนคู่กันไป ความสนิทสนมของหลวงปู่ทั้งสองจึงมีความลึกซึ้งแนบแน่นเป็นอย่างมาก หลวงปู่สิมบวชเป็นพระก่อน และเมื่อสมัยหลวงปู่แว่นจะออกบวช หลวงปู่สิมได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล และก็ได้เกื้อกูลกันมาต่อเนื่องในระหว่างครองเพศบรรพชิตจนปัจฉิมวัย นอกจากนี้แล้ว ทั้งสององค์ยังมีญาติหลานที่เป็นพระอริยเจ้า ชื่อดังแห่งเมืองลำปาง อีกองค์หนึ่งคือ หลวงปู่หลวงกตปุญโญ แห่งวัดป่าสำราญนิวาส ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง นี่คือความใกล้ชิดของหลวงปู่ทั้งสามองค์ หลวงปู่ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบแปด ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ วัดศรีรัตนาราม บ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีพระอาจารย์สีทองเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่หลวงปู่แว่นได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้ว พระภิกษุสิม ญาติผู้พี่ซึ่งบวชเป็นพระธรรมยุต และฝึกปฏิบัติกับหลวงปู่มั่น ได้เดินทางกลับบ้านเพื่อเกณฑ์ทหาร เพราะอายุครบ ยี่สิบ ปี หลวงปู่แว่นเล่าถึงหลวงปู่สิมในสมัยนั้นว่า เมื่อเห็นจริยวัตรอันงดงามทุกอิริยาบถไม่ว่าจะนั่ง ยืน เดินของพระภิกษุสิม จึงนำความมาเล่าให้พี่ชายฟังว่า เห็นครูบาสิมน่าเลื่อมใส จะขอออกกรรมฐานด้วย พี่ชายจึงบอกว่า ดีละเณร ถ้าจะออกกรรมฐาน เราจะหามุ้งกลดให้ สามเณรแว่นได้ลาโยมบิดามารดา ออกธุดงค์เมื่อหลวงปู่สิมไม่ถูกเกณฑ์ทหาร และท่านได้พาสามเณรแว่นไปขอนแก่น ระหว่างทางได้พักที่ป่าช้า อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พระภิกษุสิมได้ทำเพิงพัก ส่วนสามเณรแว่นนอนบนพื้นดิน โดยหักไม้มาแทนที่หมอนและที่นอน เวลากลางคืนพระภิกษุสิมได้สอนสามเณรแว่นให้ภาวนาและเดินจงกรมตามแบบหลวงปู่มั่น หลวงปู่เล่าว่าถูกพระภิกษุสิมตีหลังเสียหลายที เวลากราบพระ เพราะเวลากราบพระท่านกราบหลังโก่งดูไม่งดงาม ท่านต้องไปฝึกกราบจนถูกต้องแล้ว จึงมากราบพร้อมกับพระภิกษุสิม นอกจากนั้นพระภิกษุสิมยังสอนวิธีการครองผ้า และข้อวัตรต่างๆตามสมควร เรื่องที่หลวงปู่แว่นชอบชวนคนบวชนั้น ครั้งหนึ่งท่านมาเทศน์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พอเทศน์จบ คนเขาให้ท่านเป่าหัวให้ ท่านก็ว่านี่เป่าให้ได้บวชนะ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงปู่แว่น ธนปาโล มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ